เรียกว่าชนะอีกแล้วนะครับสำหรับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีลีกญี่ปุ่นสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจินะครับแมตช์ที่เจ็ดที่เจอกับ จี เอส เอส โอ้โห เล่นแบบสบายๆแม้ว่าตัวหลักของสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิและหลายคนจะไม่ได้ลงทำการแข่งขันนะครับแต่ก็ยังคงมีตัวหลักอย่างบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีลงสนามอยู่ตลอดเลยไม่ถูกเปลี่ยนออกนะครับบุ๋มบิ๋มเองก็โชว์ฟอร์มแบบวันนี้ยังมีข้อผิดพลาดในเรื่องของเกมบล็อกบุ๋มบิ๋มบล็อกน้อยๆหน่อยนะครับโค้ชก็เลยเรียกมาทำความเข้าใจซะหน่อยตามรูปภาพตามคลิปเลยนะครับ ส่วนเรื่องเกมรุกของชัชชุอร โมกศรีวันนี้ยังคงทำผลงานได้ดีตีได้แต้มหลายจังหวะและก็มีจังหวะที่แบบอีหยังวะอยู่ด้วยเป็นจังหวะที่บุ๋มบิ๋มเนี่ยกระโดดกลับหลังแล้วใช้มือกวักลงสนามนะครับสุดยอดมาก